ไปด้วย ไปด้วย จอดรับผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับเฮ้ยไปด้วย โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วดูแม่งขอขึ้นรถกลางถนนดูคนเรา
โอ้ย
รถติดทั้งอำเภอ
โทษทีครับผมไม่มีรถ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่มีรถจริงๆ
ตายตายตาย บอกแล้วว่าอย่างห้าวพี่อ้ามอยู่ข้างหลังอะ ครับ ได้พี่อ้ามพี่อ้ามพี่อ้ามตรงเลยก็ได้นะ รับตากล้องท่านหนึ่งนะ
โอ้ยรถคุณไม่นิ่มเลยอ่ะถ่ายยากเนี่ย
เตี้ยขนาดนี้
โอ้ย นี่ถ้าไม่ได้พวกคุณนี่ผมเดินกัน Honda Walk กันนะผมบอกว่า
ใช่เหรอแล้วคุณไม่โทรมาเรา
เพราะผมไม่รู้ใครจะตื่นไม่ตื่นใครกลัวโทรไปแล้วว่าพี่นอนอยู่รถทีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอก พวกผมอะ
รถพระเอกขี่ม้าเขียว ถ้าไม่ได้คันนี้กูเดินไกลเลยครับพี่น้องเปิดเตี้ยจริง อีกนิดนึงอีกนิดนึงขึ้นตรงขึ้นตรง
อันนี้แวะรับตากล้องกลางถนนเลยเหรอ
พอ
แวะรับตากล้องกลางถนนเลยเหรอ
ไม่ได้แย่เลยครับขอบคุณครับ ล้อโคตรโหด
Hey, Mike.
EK9
It's pretty much done.
เอาท่านี้เลยเหรอ
จริงไหมเนี่ยมึงเดินมาเหรอ
จริง
มึงพูดจริงไหมเนี่ย
จริง
ดีเหรอ
ไม่ดีดไม่มีรถ
อ๋อไม่มีรถพังอยู่
สัตว์เอ้ยเอาอย่างเงี้ย ครับช่วงขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ แท็กซี่ ถ้าไม่มีแท็กซี่คันนี้ ผมจะมายังไง นะอันนี้ก็เป็นแท็กซี่จากคุณเก่งเบนแดงนะครับผม เขาก็ทำเสียมาใหม่แล้วให้สมชื่อเก่งเบนแดง โอ้โห195 45 16นะครับ แคฟแมน เป็น EK9 Liberate แต่รอ ที่จะใส่คือเก่งเป็นแดง ดูภายในสักนิดนึงป๊าบ นี่เป็นเบาะเคฟแมน แต่ว่าจริงก็จะมีตัวรองนะครับแต่เก่งไม่ได้อาศัยมานะครับ ภายในนะครับ ก็ โอ้ไม้สปูนว่ะ เห็นใบสปูนปะ โคตรเดือดเลย ทำไมสปูนอย่างน้อยก็ต้องมีสัก 4-5 แสนแล้วแค่ไม้อย่างเดียว ภายในแดง ก็ เติมเรื่อยๆครับคันนี้ไม่ต้องห่วง เราแน่นอนถ้าเติมไม่หยุดเลย อนาคตก็รอดูนะครับว่าเขาจะเปลี่ยนท่าไปทางท่าไหนแต่ผมว่าก็ท่านี้แหละ เขาเรียกสไตล์นี้ว่า stance racing นะครับจอดคู่กับ เกตรูน ก็คือคุณเก่งเบนดูนนั่นเอง